อันนี้โพนทันเนาะ โพนทันโพนทัน ห้านปิ้งจีนเนาะ ห้านปิ้งจีน ห้านปิ้งจีนเนาะอเมซอน ไปนี่ก็เป็นสามแยก สามแยกโพนทันเนาะแท่งประปาเนาะแท่งน้ำประปาเนาะ เพียงคือแท่งน้ำประปาเนาะเพราะว่ามันมีแท่งประปาเนาะนี่แท่งบางใหญ่เลย เขาก็เลยว่าเอิ้นว่าสามแยกโพนทันเนาะแท่งน้ำประปาเนาะนี่ เห็นว่าเนาะดำๆนะใหญ่ๆนะแท่งน้ำประปานะ นี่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  เห็นเนาะแท่งน้ำเนาะดำๆใหญ่ๆนี่เนาะ นี่